ถ้าทุกคนกดไลค์คลิปนี้สมชายจะยอมให้ฉันแต่งหน้าให้
ห้าอะไรนะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาแข่งประกวดนางงามกันนะคะคือว่าในแต่ละรอบในแต่ละครั้งเนี่ยก็จะมีทีมให้เราแต่งตามเช่นแบบว่ารอบนี้ให้แต่งเป็นครูก็จะมาดูกันว่าใครแต่งเป็นครูที่สวยและเด่นที่สุดกันนะคะเออสวัสดีครับวันนี้เรามาเป็นตัวแม่ตัวมัมนะครับมาแต่งตัวในธีมของคุณครูเอ่อโอ้นี่ไงหุ่นผู้ชายขอได้ไหม yes yes นี่แหละคุณครูคุณครูจะต้องเรียบร้อยนะครับ นี่ นี่เลย คุณครู อันนี้มันเกย์เอ่ออันนี้รองเท้ายี่ห้ออะไรเนี่ย Celine นะครับน่าจะเป็นของ Celine นะอันนี้แล้วก็กางเกงก็ต้องเป็นกางเกงขายาวนะคุณครู นี่คุณครู อ่ะหน้าตาของเราจะต้องไปที่ไหนกันเอ่ยโอ้โหคุณครูมีผ้าพันคอไหม ได้คุณครูครูเกาหลี yes ตรงนี้คืออะไรอะโอ้มีให้ทำสวยตรงนี้ด้วยเหรอ ว้าว ว้าวทำผมอ๋ออ๋ออ๋ออืมหน้าม้าของคุณครูเรานะครับนี่หน้าม้าของเราก็ต้องเป็นสีที่แบบตัดกันนิดนึงนะครับ เรียบร้อยครับผม ทำไมท่าโดดคุณครูผู้ชายเป็นอย่างนี้ เอวเอวเราต้องเป็นคุณครูที่ perfect และหล่อกว่านี้โอ้โหทรงผมโอ้โหผมว่าผมจะเข้ารอบกับเขาไหมเนี่ยหน้าตาก็ยังไม่รู้เลยมันเปลี่ยนตรงไหนสง่างาม เอวโอ้อ้าวอ้าวอ้าวเอวเอว ไม่อยากเล่นเลยเอวเปลี่ยนท่าได้ไหม อะไรอะ อะไรอะอะไรอะมัวละมัวละ <laughs> มัวละหน้าตาผมต้องไปแต่งที่ไหนวะงงเกมไม่ทำให้เล่นง่ายกว่านี้วะ เกมเออแต่งได้ที่ไหนอะครับใส่หมวกปิดบังไปเลยเออนึกว่าโจรนึกว่าสายตรวจเออไม่มีตา <laughs> ไม่ดีตาแต่งแบบนี้ไปก่อน skin tone skin tone ตรงนี้เปลี่ยนสีผิวไป โอเค โอ้เหมือนเอเลี่ยนขึ้นทุกวันโอเคโอเคโอเค let's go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  อิว ซาลอนซาลอนเราเคยมาแล้วใช่ปะ หายไปอันนี้คืออะไรวะ ทำเล็บ ไม่นะไม่นะไม่นะเราจะเป็นตัวแม่ตัวมัมไม่ได้เราเป็นตัวแม่ตัวมัมไม่ได้เราเป็นคุณครูผู้ชายครูพละเราเป็นครูพละเฮ้ย ครูพละเออทำไมไม่รู้วะครูพละเว้ย หลบไปดิ ผมเนี่ยครูพละนี่ปะกระจกปะแบบอ้าวใช่จริงๆด้วยโอ้เหลือวิสุดท้ายฉันแล้วเออ โอ้นี่นี่ นี่มาเทียบอันนี้ดีกว่าอันนี้นี่ มาดเข้มมาดเข้มครูพละผมอะครูพละ มาเริ่มแล้ว เย้ โอ้โหอุ้ยคุณครูโอ้โหคุณครูคนนี้ สวยที่สุดในโลกเลย โลกส่วนตัวเอาไปสองดาวพอโอ้คนต่อมาคุณครูนะครับครูสมศรีโอ้คนนี้เฟียสตัวแม่ตัวมัม โอ้สวยแบบสับเลยครับ สับเพสัตตาเอาไปสองดาวพอคลาสอี พิมพ์ว่าห้องเรียนจะด้วยเอ้ยเอ้ยอินโลดูครูพละจะออกมาตอนไหนวะโอ้โห แล้วเขาไปเอาหนังสือมาจากไหนอ่ะ โอ้โหแต่ละคนแต่ละคน เออสวยแบบเต็มสิบอะสิบอะสิบวิในยิมต่อปี <laughs> เอาแค่นี้ไปโอ้คลาสซิสโอ้มีการพูดให้อินโลบทบาทด้วยเหมือนแบบประกวดนางงามป่ะแบบว่าพูดบอกว่านักเรียนทุกคนนั่งว่าโอ้ราชินีนันเว เอ่อคุณเอาไปสักสามแล้วกันเพราะว่าผมเห็นว่าคุณเป็นราชินีแสดงว่าคุณจะต้อง ผ่านมาหลายสมรภูมิน่าจะเก่งนะ การที่เราเป็นครูพละเราจะต้องพูดว่า บัสไม่เอาเบา ไม่เอาอืม easy <laughs> อันนี้ใครวะเนี่ย โอเคนักเรียน สองบวกสองได้เท่าไหร่โอ้โหอินโรอินโร สองบวกสองได้สี่อ่ะกดให้ดาวไม่ทันขอโทษทีครับจานนี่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  หนึ่งบวกหนึ่ง เป็นศูนย์นี่ แนวครูพละครับผมตั้งแต่แนวแนว ตั้งแต่แนวแนวอะไรเนี่ย วัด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 นี่ตัวอะไรอะครับตัวอะไรครับหนึ่งดาวโอ้อยากเอาออกด้วยซ้ำตัวอะไรครับโมเดลใหม่อ๋อเพิ่งมาแต่งตัวไม่ทันทีท่าใช่ไหมล่ะผู้ชนะคือ ฮะ วัด ไอตัวนี้กับตัวนี้ไม่สงสัยหรอกแต่ไอตัวที่ผมด่าไปอะเอ้าคนสุดท้ายคือใครเฮ้ยไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมด้วยนะประเด็นอะ <laughs> ผมอยู่ที่อะไรอะผมอยู่ที่เอ่ออยู่ที่หกมาใกล้จะเริ่มรอบต่อไปละมาดูกันนะครับว่าเอ้ยมี obby ให้โดดด้วยเหรอเราจะได้ธีมอะไรรอบต่อไป อุถ้าโดดอาจารย์พละผมเปลี่ยนได้ไหมเนี่ย อะไร the theme is ฮะ ธีมคืออะไรอะ Are you ready เริ่มใน เอ้าเอ้าเอ้าธีมคือ Angel อ๋อ นางฟ้าโอ้แล้วผมเป็นผู้ชายโอ้ยมีปีกมาซะแล้วเนี่ยคนเนี้ยอืมมาดูหน้าตามนางฟ้าของเรากันดีกว่านะครับมาปรับคิ้วกันหน่อยโอ้ต้องเติมหมอถ้าจะปรับเบื้องลึกโอ้ต้องเติมหมอปรับโครงหน้าศัลยกรรมอย่างเงี้ยเนี่ยดูดิฉีดฟิลเลอร์เอาต้องเติมหมอ <laughs> โอ้โห เอาหน้าผู้ชายดีกว่าเอ้ยก็เท่ไปอีกแบบนะครับโอ้โห เฮ้ยหน้านี้โอเคนะผมว่าหน้านี้โอเคถ้าเป็นผู้หญิงอะ โอ้ดูมีฉีดฟิลเลอร์อุ้ยไอ้พวกขี้โกงไอ้พวกสายเติมสวย let's go Let's go ผมว่าสวยนะเอาจริงไม่ได้อวย โอ้โหโดนคนนี้ไปเอ้ยเอ้ยไอ้พวกสายเติมเอากระเป๋าไปด้วยดีกว่ากระเป๋าสีดำนะครับตัดกับสี เอ่อขาวเราเอ้าเอาไปทันเปล่าวะ แฟชั่นโชว์เริ่มขึ้นแล้วเอาแล้วไง เออคนแรกยิว ยิวพวกสายเติมเอ้ย พวกสายเติมเอ้ย <laughs> เอาไปสามแล้วกันเอาให้ตามความเป็นจริงโอ้มี act มี action ด้วยโอเค โอเค ผมรู้วิธีเล่นละตอนผมเดินออกมาผมก็จะ action เหมือนกันอ๋อทำไมสองคนนี้ออกมาเป็นคู่อ่ะ อ้าวอย่างงี้ผมต้องให้คะแนนยังไง อ่าให้คูณสองไปแล้วกันให้สี่แล้วกันอ่ะ อิวแอคแพ็คคู่ซะด้วยอันนี้ในธีมนางฟ้าไง ธีมนางฟ้าเนี่ยเขาก็แต่งตัวถูกนะเขามีปีกทุกคนเลยอ่ะเอาดูดิปีกมันหาจากไหนวะ หรือเขาเติมทุกคนเลยวะ นี่ไงมาละนางฟ้าคนนี้ก็ โอเคก็สองก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่นี่มีคนร้องเหมือนกันเลย Robux Robux เห็นไหมเนี่ยเออเห็นไหมพวกร้องร้องสายเติมเหมือนผมเลย <laughs> เฮ้ยนี่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วเตรียม action เตรียม action ดูดูดูคาวบอยไปเลยโอ้โหอันนี้ นี่ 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 take action นิดนึง take action นิดนึง ดูผมจะติดอันดับมากกว่าพวกสายเติมหรือเปล่าโอ้โหหมุนตัวออกไป เล็กน้อยแต่งตัวได้ออกมา perfect สุดๆถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่สายเติม เอ้ยหรือว่าผมจะเริ่มเป็นตัวแม่ตัวมัมแล้ววะ <laughs> เฮ้ยไม่นะมามามาเออสายเติมเอวเอวหนึ่งดาวไปเอวสองเอวเอวเอวหนึ่งหนึ่งเอวคนนี้โอ้โห คนนี้เอาสุดคนนี้เอาสุดเลย ไปไปไปยอมกันได้วะ เฮ้ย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  ไว้ก่อนเลยน้อง <laughs> ไว้ก่อนเลยน้องมาผู้ชนะคือขอแค่ผมไม่ใช่ที่โล อิวคนนี้ได้จริงด้วยสองคนเนี้ยแต่งตัวเหมือนกันเลยอ๋อ อ๋อนักฟ้าที่โหลจริงว่ะ <laughs> นี่ที่โหลจริงๆ Casting Audition อะไรวะ Casting Audition นักแสดงปะหลบหน่อยครับหลบหน่อยครับแต่เวลาผู้ชายเกิดแล้วครับทุกคนจะเป็นแต่ผู้หญิงไม่ได้นะครับ เซเลบริตี้อ่ะต้องเป็นผู้ชายก็ได้ครับนี่เซเลบริตี้ผมมาไง ก็คือถ้าผมตกรอบก็คือตกรอบไปเลยผมเอาจริงสุดๆละ รอดูแล้วกัน <laughs> รอดูโอ้โห แล้วคนพวกนี้มันเติมหรือมันชุดฟรีเหมือนผมวะทำไมมันอลังการขนาดนี้วะรู้ไหมผมแต่งเป็นอะไรผมแต่งเป็นไมเคิลแจ็คสันนะ <laughs> ไมเคิลแจ็คสันน่ะไม่รู้ว่าผมจะได้ออกมาแล้วเขาจะด่าผมหรือเปล่าโอ้โหแต่ละคนโอ้โห โอ้โหมันแต่งได้สวยยังว่าเอาไป โอ้ ไม่นะผมแต่งผมเป็นผู้ชายคนเดียวแล้วผมแต่งเป็นไมเคิลแจ็คสันมา สวยละสวยละแต่ละคนผมรอ act เลยผมรอ act ท่าเลยผมกดท่าที่ผมถูกใจไปละ นี่ไงไมเคิลแจ็คสันมาแล้วเฮ้เฮ้ เฮ้ นี่นี่นี่ นี่ หัวผมด้วยนะครับถ้าคุณยังไม่ตกรับผมแล้วก็นี่เอาไปหนึ่งท่านี่นี่หมุนตัวออกไปเอาไปมันบอกผมเป็น The Hulk มันบอกว่าผมเป็น The Hulk มนุษย์ตัวเขียว โอ้ไม่ฉันคือไมเคิลแจ็คสันเพื่อนดูหน้าตาก็รู้แล้วไมเคิลแจ็คสันกับทรงผมอะเอาไปสองคนนี้ดูฮิปฮอปดีเอาไปมันจะมาบอกว่าผมเป็น The Hulk ได้ไงผมเป็นไมเคิลแจ็คสันเฮ้เฮ้โอ้คนนี้สวยนะเอาไปแต่งตัวเรียบๆแบบนี้สวยๆเลย ไปครับเอาไปครับ รอบนี้ถ้ามันมีใครได้ต่ำกว่าผมเนี่ยผมจะผมจะผมหน้ามันมากเลยนะ <laughs> แล้วมีคนได้น้อยกว่าผมนะมันจะเป็นยังไงวะเอ้คนนี้โอ้บาร์บี้ปะเนี่ยธีมบาร์บี้เลยอันนี้ผมจำได้เลยบาร์บี้เนี่ย โอเคบาร์บี้เอาไปห้า ไปห้าเลยคนต่อไปนะครับ ว้าว Black Cat Cat Woman ปะเนี่ย Cat Woman เอาไปจากแบทแมนนะครับเอ่อเมื่อผมชอบแบทแมนเอาไปเยอะๆเลยอู้เขา act เขา act ท่าสวยเขา act ท่าสวยเฮ้ยเฮ้ยอย่างรวดเร็วอย่างรวดเร็ว act ท่า act ท่าไปฟุ้งฟิ้งไปเลยและผู้ชนะก็คือ ถ้าเกิดว่ามันมีคนได้น้อยกว่าผมนะอู้ว่าแล้วบาร์บี้ต้องได้ผมคิดอยู่ในใจอยู่แล้วเว้ยว่าบาร์บี้ได้เพราะเขาแบบ มัน มันสวยจริงๆอะ The <laughs> Hulk ได้ที่โหลครับทุกคน <laughs> Oh my god.